อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็ คลิปนี้ก็จะเป็นของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในเดือนมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะอ่าก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเดือนมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เดือนมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยจะเป็นไพ่ห้าถ้วย นะครับไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่เสียนะครับเสียเกี่ยวกับเรื่องของความรักความรู้สึกนะครับเป็นคนที่ใส่ชุดดำคลุมสีดำเนี่ยครับมันเหมือนกับการไว้ทุกข์หรือความเศร้านะครับก็ต้องบอกว่าขึ้นมาเป็นธาตุน้ำความหวั่นไหวอารมณ์ความรู้สึกนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของอิทธิพลความหวั่นไหวอารมณ์แปรปรวนนะครับหรือมีความนอยมีความน้อยอกน้อยใจนะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับอ่าโอเคคราวนี้ขึ้นมาเป็นใบแรกนะครับสถานการณ์รอบตัวนะครับมันมีตัวไพ่ King of Swords นะราชาดาบนะเป็นไพ่บุคคลแล้วก็จะมีไพ่เพจเป็นมหาเล็กถือถ้วยอันนี้อาจจะหมายถึงลูกเต้าหรือคนที่อายุน้อยกว่านะครับส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นหมายถึงแฟนคนรักก็ได้นะครับอ่ารอบตัวเนี่ยแสดงว่าตัวคุณน่ะอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกน้อยเนื้อน้อยใจหรือมีความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของคนรักเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานนะครับมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้นะครับอ่ะบางครั้งเนี่ยในสถานการณ์เดือนมกราระวังเรื่องของคำพูดไม่ว่าจะเป็นคนรักนะครับทำให้เกิดภาวะพูดแบบแทงใจดำน้อยอกน้อยใจรวมถึงแม้กระทั่งลูกเต้าและคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะครับอย่าเก็บมาคิดมากนะครับอันนี้ไพ่ห้าถ้วยจะค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ มาดูในตำแหน่งของ เขาเรียกเป็นอนาคตบ้างนะครับเรื่องภาวะการการเงินนะครับการเงินมีไพ่สามเหรียญขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสเนี่ยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับจาก กัลยาณมิตรนะครับสองถ้วยก็คือเพื่อนฝูงหรือคนรักก็ได้นะครับมีเกณฑ์หยิบยื่นช่วยเหลือการเงินให้กันนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้จะบอกถึงเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องงานด้วยผมจะพูดควบรวมไปเพราะในในในดวงของคุณเนี่ยวันนี้ที่เปิดมาเดือนมกราของคุณเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ไพ่ธาตุไฟไม้เท้าเนี่ยไม่มีขึ้นมาแต่ก็จะมีความโดดเด่นของไพ่ถ้วยก็คือธาตุน้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ในช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟหวั่นไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความเป็นครอบครัวหรือกับคนรักด้วยแต่สำหรับงานเนี่ยต้องบอกว่ามันยังไปได้เรื่อยเพราะในดวงของคุณก็มีไพ่ที่เป็นราชาราชาดาบราชาอัศวินดาบและราชินีดาบด้วยสามท่านนี้มาพร้อมกันเลยก็ต้องบอกว่ายังสามารถที่จะทำได้ต่อสู้ลุยเรื่องงานได้นะครับมีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับแต่อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังลุยนะครับมันไม่ถึงขั้นกับดีมากมายนะครับก็ใช้ความพยายามพลังเยอะเหมือนกันนะครับอ่าโอเคคราวนี้ ในด้านของตัว ความรักคนโสดนะครับคนโสดเนี่ย ถ้ายังไม่มีแฟนนะครับคนโสดก็ต้องบอกว่า อย่าหวังสูงมากนะครับหรืออย่าไปคาดหวังอะไรกับเรื่องของความรักในช่วงเดือนมกรานิดนึงเนี่ยมันจะมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยบางครั้งสเปคสูงความคาดหวังสูงนะครับมันเลยทำให้ เรามาเป็นห้าถ้วยก็คือผิดหวังเสียใจนั่นเองนะครับ ในด้านของความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะครับให้ระวังนะครับคนรักมีโอกาส ทำให้เสียใจมีไพ่สามดาบในใจนะตอนนี้ต้องบอกว่ามีบางอย่างคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างของจากคนรักนะครับทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจได้นะครับการเงินเนี่ยมีโฟลว์ดีขึ้นมีโอกาสได้เงินมาหมุนเวียนช่วยเหลือแต่ก็ยังเป็นสี่เหรียญอยู่นะครับในใบสุดท้ายก็ยังตึงอยู่คือคล้ายๆเหมือนกับหาได้มาก็เอาโปะใช้ไปวนเวียนวนเวียนยังประคับประคองไปได้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นกับเหลือเก็บนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูในด้านของโชคลาภบ้างนะครับโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์เดือนมกราเนี่ยนะครับก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะเป็นไพ่ Page of Cups นะ Sixth Sense สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่เป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นกุมารทองลักยมนะครับไอ้ไข่ส้มฉุนต่างๆนะครับอันนี้สามารถที่จะ ประสิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะครับกราบไหว้ขอพรได้นะอ่ะโอเคก็อีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องของเลขเด่นอ่าเลขเด่นหน้าหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีเลขนะฮะมีห้าหนึ่งนะห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามสี่นะครับอันนี้จะเป็นเลขที่ที่เป็นเลขหน้าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับที่มันมีมีโอกาสเสี่ยงโชคได้ได้โชคได้ลาภนะครับอ่าสีนะครับมาเรื่องสีของสีที่ที่โดดเด่นนะครับสีที่โดดเด่นของ ของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ สีดำ สีเหลือง สีฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าสีที่ควรเลี่ยงนะครับ ก็จะเป็นสีแดง สีเทา และสีขาวนะครับอ่าแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคนวันต่อๆไปกันเลย